อะไรคะ เยอะเลยค่ะ เห็ดตรงนี้ เยอะบอมันก็มีอยู่นะคะ มีอยู่หลายดอก แต่นี่ไงอีกดอกนึง แต่ว่ากินได้ไหม
Why are you not poison?
I don't know. I not want this one. That's not what I'm looking for. ถ้าเห็ดอันไหนที่เราไม่รู้จัก นี่ เราก็จะ don't touch โอเค โอ้ย นี่
Poison.
Maybe อันนี้ค่ะทุกคน ใครรู้จักบ้างคือเห็ดอะไรคะ It look like can eat, but I don't know because the leg is quite big. If the leg is big.
I think somebody's been in here.
โอ้ นี่
Somebody has been in here walking.
Yeah. นี่
Recently, because I see mushroom
โอ้ เยอะเยอะเยอะหลายดอกหลายดอก นี่ นี่ อีกนะคะ หลายดอกเลยถ้ากินได้ นี่แบบ เยี่ยมเลยค่ะ แต่เราก็จะเดินดูก่อนนะคะ โอ้ นี่ไง นี่อันนี้ใหญ่เลย อันนี้คือดอกใหญ่เลยค่ะ ทุกคน นี่ ที่เราต้องการก็คือเห็ดผึ้งค่ะ เพราะอันนั้นคือเรารู้จักค่ะ นี่อีก นี่ อันนี้คือฉันบอกพี่น้อง แต่เมื่อกี้นะขาใหญ่อยู่ นี่ อันนี้ขาเขาก็ใหญ่อยู่นะ เยอะแยะเลย แต่เราก็ไม่รู้จัก
You walk like this in Thailand?
Huh?
Walk through this in Thailand?
No, don't have like this. Like, no, no, like this. You can see. You can see easy.
I walk this way.
เออไป Go. Go down here. โอ้ยนาน หลายดอกอยู่แต่เราไม่รู้ว่า ดอกเขากินได้ไหม อย่างน้อยเราก็เจอเห็ดนะคะ ดู Don't go that way.
You see a dead guy hiding thing.
You don't go that way. ทำไมที่นี่ไม่มีเห็ดเผิ่งเลย มีคนไปเก็บอยู่ ทำไมเราไม่เจอเห็ดเผิ่งกับเขาบ้าง ดูป่านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าแล้ว คือ มันแปนไอเติดเลย มันเหมือนมันไม่มีอะไรเลย เราคงจะหมดหวังอีกแล้ว ไป let's go. มันแปนอีหลี ถ้าต้องปลาปลานะคือจังเพิ่นมีอยู่ ไอ้เป็นแปนกับ
Old.
ฮะ
They're in like a old tree, not these ones. Not a pine tree. See, but the thing on the pine tree, put them on the old tree.
Yeah. เราก็แห้วตามเคยค่ะ นึกว่าเราจะ โอ๊ยหมานกับเขา เราก็แห้วอีกตามเคย กินแห้วอีกแล้ว หรือว่าตาเราไม่ดี มันก็ไม่ใช่นะ <coughs> ป่ะ มันไม่ทรงแล้วก็เดินทางกลับชมบรรยากาศดีกว่า นู่น บรรยากาศป่าไห่ป่าทง